น้องมีมาหาคุณแม่มา หาคุณแม่มาแล้ว ค่ะ สะดุดค่ะ น้องมินจ๋า มาหาคุณแม่มา มาเร็วมา จะไปเที่ยวเหรอคะ น้องมิน จะไปเที่ยวเหรอลูก เจ็บ